ดับร้อนครับ ตอนนี้เราทำการแสดงนะครับ อยู่ อำเภอ ชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ งานกลางเว้นครับ มันอากาศค่อนข้างจะร้อนครับ ครับก็เลยมีการฉีดน้ำ เดี๋ยวท้ายให้เบิ่งครับ